โตโยต้าโคโรลล่า สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลก และในประเทศไทยก็ถือเป็นรถที่มีประวัติยาวนานและมีชื่อเสียงในด้านความทนทานความประหยัดและความคุ้มค่า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความทันสมัยความปลอดภัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมโดยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นโคโรล่าเอาไว้อย่างครบถ้วนภายนอกของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังดูเฉียบคมตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงด้านท้าย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง กันชนหน้ามีเส้นสายที่เน้นความดุดันแต่ยังคงความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ต่อเนื่องเข้ากับเส้นโครเมียมกลางฝากระโปรงให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และยังมีสปอยเลอร์หลังเพิ่มความสปอร์ต ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในเป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังคุณภาพสูงและพลาสติกนุ่มมือ แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความบันเทิงและการสั่งงานด้วยเสียง เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางและพนักพิงที่นั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยให้ทุกคนได้รับความเย็นสบายเท่าเทียมกัน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบอ่านป้ายจราจรและระบบไฟสูงอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบทิศทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ด้านสมรรถนะ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด รุ่นเบนซินใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเน้นความประหยัดน้ำมันและการปล่อยไอเสียต่ำ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนมั่นคงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับปรุงให้แม่นยำขึ้นทำให้การควบคุมในโค้งหรือการเปลี่ยนเลนทำได้มั่นใจมากขึ้น การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงในหลายตำแหน่ง ทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางได้อย่างเงียบสงบและผ่อนคลาย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ยังมีฟีเจอร์ทันสมัยอื่นๆ เช่นระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่อง ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งระบบสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับภาษาไทย ระบบนำทางในตัวพร้อมข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ และระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อควบคุมฟังก์ชันของรถจากระยะไกล เช่นการล็อกหรือปลดล็อกรถการสตาร์ทเครื่องยนต์ล่วงหน้าหรือการตรวจสอบสถานะของรถนอกจากนี้ยังมีระบบเลือกโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Normal และ Sport ให้ผู้ขับเลือกตามความต้องการด้านความคุ้มค่า Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มซีดานขนาดกลาง ด้วยราคาที่แข่งขันได้สมรรถนะที่ดีความปลอดภัยครบครันและความทนทานที่พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้งานทั่วโลก อีกทั้งยังมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง และมีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ว่าการดูแลรถในระยะยาวจะไม่เป็นภาระมากนัก สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกลโตโยต้าโคโรลล่า สองพันยี่สิบหก ถือเป็นคำตอบที่ลงตัวอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องการความประหยัดและคล่องตัว หรือการขับออกต่างจังหวัดที่ต้องการความมั่นคงและความสะดวกสบายโคโรลล่าใหม่ก็สามารถมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมได้เสมอ และถ้าคุณต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งสเปค ฟีเจอร์และการทดสอบขับจริง อย่าลืมกดติดตาม Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่ครบถ้วนและน่าสนใจที่สุด